วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการใช้กล้องงูนะ ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่ากล้องงูและกล้องงูใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เราจะใช้แอปไหนในการควบคุมกล้องงูนะ และอันตรายที่อยากจะบอกทุกท่านเมื่อทุกท่าน เลือกใช้แอปกล้องงูนะวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับเอานะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นกล้องงูมันก็จะมีหลายแบบหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะเวลาที่เราสั่งมานะ ตรงนี้นะก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อเข้ากับมือถือหรือว่าอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะเขาก็จะแถมมาให้นะ ทีนี้ ตรงเนี้ย ของกล้องงูนะแอปของกล้องงูตรงนี้มันจะมีตัวน่าจะเป็นตัวสั่งถ่ายภาพนะตรงนี้เป็นตัวสั่งถ่ายภาพแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟนะทุกท่านนะเป็นตัวปรับไฟส่วนกล้องตรงนี้นะมันก็จะมีไฟ เราสามารถ ปรับสว่างปรับมืดได้แล้วทีนี้เราก็มาทำการปรับตั้งอยู่ที่แอปของกล้องงูนะได้อีกรอบหนึ่งแต่ทีนี้ในขั้นตอนของการใช้แอปกล้องงูนะ ในการใช้แอปกล้องงูนะเราต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแอปกล้องงูเนี่ย จู่ๆเวลาที่เราสั่งเข้ามาใช้ปั๊บเนี่ย มันก็จะ แฮ็กไปที่กล้องบ้านของเราซึ่งอันตรายมากๆเลยจู่ๆมันเข้าไปได้เนี่ยมันเข้าไปที่กล้องภายในตัวบ้านนะ อันนี้กล้องภายในตัวบ้านนะ มันเข้าไปได้เฉยเลยโดยที่เราไม่ได้ใส่รหัสอะไรเลยมันแฮ็กเข้าไปที่กล้องบ้านได้เลยถือว่าอันตรายมากๆข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลของเราอาจจะรั่วไหลถ้าเราใช้แอปกล้องงูนะบางแอป มันแฮ็กเข้าไปที่กล้องบ้านของเราโดยที่ ไม่เปิดอินเทอร์เน็ตเลยเราลองมาแล้วมันมีอยู่เราเจอเราต้องรีบถอนการติดตั้งออกจากตัวเครื่องของเราทีนี้เราก็จะเชื่อมต่อเข้าไปเวลาที่เราเสียบเชื่อมต่อเข้าไปเราก็ต้องไป เปิด ไอ้นั่นด้วยนะครับเดี๋ยวเสียบเข้าไปก่อน เสียบได้ไหมเอ่ยมือเดียว นะ เสียบได้ไหมมันเข้าไม่สุดหรือเปล่า นะ ตรงนี้ นะครับทุกท่านเวลาที่เราเสียบเข้าไปปั๊บเขาจะถามหาเลยนะ การถ่ายโอนไฟล์นะ OTG นะเราต้องไปเปิด OTG นะ ไปเปิดโหมด OTG นะทุกท่านโอ้กล้องตัวนึงมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นไม่เป็นไรช่างมันนะแต่ว่าให้เราไปเปิดโหมด OTG นะถ้าเราเสียบ ตรงนี้เข้าไปนะ เราตกลงเข้าไปทีนี้เห็นไหมกล้องมันมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว ทีนี้นะเราก็ตกลงให้เข้าไปนะสำหรับแอปนะ มันก็จะเข้าไปที่แอปเลยเห็นไหม ตรงเนี้ยนะนี่มันก็จะเห็นหน้า หน้าของข้าพเจ้าเองนี่แหละนี่เห็นไหม กล้องงูเราก็จะใช้สอดส่องไปตามรูตามช่องทางต่างๆนะตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอันนี้เราก็จะส่องเข้าไป ภายในข้างในตรงนี้ เราก็จะเห็นอะไรได้บ้างเห็นวงเห็นวาล์วเห็นไหม อยู่ในกล้องอ่ะเราจะเห็นวงเห็นวาล์วเห็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก้านวงก้านวาล์วเห็นไหม เราก็ใช้สอดเข้าไปอย่างแมลงเข้าหูเฮ้ยจะเห็นไหมวะ ในหูของเราเนี่ยเห็นไหม อันนี้ในหูขี้หูเต็มเลยเว้ย เนี่ยภายในรูหูของเราเห็นไหม เราก็จะเห็นได้เนี่ยว่ามีอะไรมีตัวแมลงเข้าหูอะไรหรือเปล่าเนี่ยตามนี้เลยนะครับ เนี่ยก็คือประโยชน์ของเขานะครับนี่ก็คือประโยชน์ของเขาเนี่ยเราส่องเข้าไปตามช่องตามรูต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นชิ้นงาน นะนี่ก็คือประโยชน์ของกล้องงูแต่ก็แฝงไปด้วยอันตรายที่มาจากแอปของกล้องงูนะมันมีหลายแอปนะครับทุกท่านดังนั้นก็ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ตามนี้นะอันนี้เดี๋ยวเราปรับเพิ่มแสงลดแสงนะนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหมปรับเพิ่มแสงลดแสงเห็นไหมมันก็ปรับได้ทีนี้เรามาตั้งค่าอยู่ตรงนี้ก็ตั้งได้เนี่ยมันก็จะมีจุดให้เราตั้งค่าเราก็ถ่ายลง กงลงการ์ดลงอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านนะก็เอานำมาเสนอแค่นี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่าน